dtac Accelerate โครงการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องใกล้ๆตัวอย่างเรื่องการรับชมภาพยนตร์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราก็ได้ยินชื่อทั้งระบบปกติ 3 มิติ 4 มิติ แล้วก็ระบบหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพยนตร์ระบบ IMAX ค่ะ และคำว่า IMAX นี่คืออะไร พิเศษหรือว่าแตกต่างไปจากระบบอื่นๆอย่างไร เวลาที่เราไปเลือกชมภาพยนตร์ก็จะได้เลือกกันได้ตรงกับความต้องการมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับคำว่า IMAX นี้ค่ะก็มาจากคำว่า Image Maximum ซึ่งก็คือระบบภาพยนตร์ของบริษัท IMAX Corporation ประเทศแคนาดานะคะ พอบอกว่าเป็น IMAX นิยามเข้าใจง่ายๆเลยก็คือทุกอย่างจะใหญ่หมดค่ะ ทั้งจอที่ฉายก็จะเป็นจอขนาดใหญ่ โดยโรงภาพยนตร์ IMAX ในไทยก็จะมีความสูงตั้งแต่ 14 ถึง 21 เมตรนะคะ สามารถฉายได้ทั้งในแบบ 3 มิติและ 2 มิติค่ะ นอกจากนี้ระบบเสียงก็จะมีความกระหึ่มกว่าปกติเช่นกันนะคะ และนอกจากโรงภาพยนตร์จะใหญ่แล้ว การถ่ายทำก็ใหญ่ไปด้วยค่ะ เพราะว่าการถ่ายภาพยนตร์ในระบบ IMAX ถ้าถ่ายทำด้วยฟิล์มก็จะต้องใช้ฟิล์มขนาด 70 มิลลิเมตรซึ่งใหญ่กว่าฟิล์มปกติที่ขนาด 35 มิลลิเมตรนะคะทำให้กล้องที่ใช้ถ่ายก็มีขนาดใหญ่ไปด้วยแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็มีกล้อง imax ระบบดิจิตอลที่มีขนาดเล็กลง ใช้ถ่ายทำได้ง่ายกว่าระบบฟิล์ม แต่ในเวลานี้ทั้งฟิล์มและดิจิตอลก็ยังมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาพที่ออกมาค่ะ โดยระบบฟิล์มจะให้ภาพที่ฉายออกมาเป็นสัดส่วนแบบเต็มจอที่ 1.43 ต่อ 1 ส่วนระบบดิจิตอลก็จะฉายสัดส่วนสูงสุดที่ประมาณ 1.9 ต่อ 1 นะคะ ซึ่งถ้าหากเทียบกับจอภาพยนตร์โดยทั่วไปจะฉายที่สัดส่วน 2.4 ต่อ 1 เท่านั้นค่ะ ดังนั้นการชมภาพยนตร์ในระบบฟิล์ม บางฉากที่ถ่ายทำด้วยกล้อง imax ภาพที่ฉายก็จะไม่ถูกตัดส่วนบนส่วนล่างออกทำให้เห็นภาพได้เต็มตากว่านะคะ แต่ว่าอนาคตอันใกล้นี้ล่ะค่ะก็กำลังจะมีการอัปเกรดเครื่องฉายระบบดิจิทัลให้ฉายได้ที่สัดส่วนสูงสุด 1.43 ต่อ 1 เช่นเดียวกันกับระบบฟิล์มค่ะโดยในไทยนะคะโรงภาพยนตร์ imax ที่ฉายระบบฟิล์ม 70 มิลลิเมตรได้มีที่เดียวค่ะก็คือที่ Paragon Cineplex นั่นเองนะคะนอกจากความบันเทิงจากตัวภาพยนตร์แล้วนะคะเทคโนโลยีนี่แหละค่ะก็จะมาช่วยเพิ่มอรรถรสให้กับการชมภาพยนตร์ได้นะคะช่วงนี้ติดตามข่าวอื่นที่น่าสนใจกันค่ะ ขายแล้วมือถือจิกกัดคนติดสมาร์ทโฟนในชื่อ nophone มือถือที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเป็นเพียงพลาสติกขนาด 5.5 นิ้วเท่าสมาร์ทโฟนกันน้ำได้พร้อมติดกระจกจริงมาให้ส่องจิกกัดคนชอบถ่ายรูปเซลฟี่ Google ปล่อยแอป Google Messenger แอปส่ง SMS MMS ระหว่าง Android ให้ผู้ใช้ Android ดาวน์โหลดได้ Facebook เพิ่มฟีเจอร์ Say Thank บริการส่งวิดีโอการ์ดบน Facebook เพียงพิมพ์ Say Thank ที่ช่อง Search แล้วเริ่มต้นสร้างวิดีโอการ์ดส่งให้เพื่อนได้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามอ่านกันได้นะคะที่เว็บไซต์ it24hrs.com สวัสดีค่ะ